ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนัสนันสุขประเสริฐ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนเทศบาล หก วัดเมืองยะลา วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆ มาทำปุ๋ยอินทรีย์จากเศษอาหารของโรงอาหารโรงเรียนเราค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราคุณครูบอกว่าปลูกผักมาส่งเราจะปลูกผักอะไรดี
อ๋อ เรามีเมล็ดผักบุ้งอยู่ งั้นเรามาปลูกผักบุ้งต้นอ่อนกันเถอะ ดีเลย ปลูกง่าย โตเร็ว เรามีแต่เมล็ดแต่ลองซื้อดินมาปลูกมาสิ นั่นสิถ้าเราเอาเอาเงินไปซื้อดินหมดก็อดกินขนมพอดีสิ
นี่พวกเธอเอาเศษอาหารมาทิ้งตรงนี้กันทำไม แต่อาหารมันมีกลิ่นเหม็นและมีเชื้อโรค
เอาเศษอาหารไปทำประโยชน์กันดีกว่าไหม เราเคยเห็นคุณครูนำเศษอาหารมาทำปุ๋ย
เราไปให้คุณครูสอนทำปุ๋ยจากเศษอาหารกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ คุณครูคะหนูอยากนำเศษอาหารมาทำประโยชน์ทำอย่างไรได้บ้างคะ
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ดานะคะจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แต่ก่อนอื่นนั้นเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้างหนึ่งก็คืออะไรคะ
ถัง
อ่าถังดำ
ถังดำสอง
ตะกร้า
อ่าตะกร้าที่มีร
อ่าแล้วก็ ทีู่ ค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ คืออะไรคะ ก็คือเศษ
เศษอาหาร
เศษอาหาร แล้วก็ อันนี้ก็คือ
ดิน
ค่ะก็คือหัวเชื้อนะคะ
ดินหัวเชื้อ
หัวเชื้อ ซึ่งหัวเชื้อตรงนี้นักเรียนทราบไหมคะว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง
คุณครูคะหัวเชื้อคืออะไรคะ
ค่ะหัวเชื้อคืออะไรคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ
อ่านี่เชื้อ
ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นดินนะคะ ซึ่งสังเกตจะมีอ่าซากพืชนะคะ ก็คือพวกเศษใบไม้ก็จะมีอาจจะมีซากสัตว์อยู่ด้วย ซึ่งสังเกตสีมันจะเป็นสีเป็นยังไงคะ
สีดำสีเข้มอ่าสีเข้มนะคะดินที่ดีนะ
อ่าสีดำซึ่งสีเข้ม ค่ะก็คือ มันก็ดินที่ดีก็จะมีสีเข้ม
อ่า สีเข้มเข้มนะคะ
จะมีปุ๋ยแล้วก็ฮิวมัสอยู่ในนั้นด้วย
นี่ นี่คือหัวเชื้อของเรา
ค่ะนะคะ
อ่า ทีนี้เราจะเอามาทำยังไง เราจะมาทำยังไงกันนะคะ
เราจะมาทำยังไงคะ
อ่าเริ่มจาก
ทดลองเริ่มจาก
เรา นี่นะคะ ตะกร้า นะคะ นี่ถังนะ ถังดำไม่มีอะไรนะคะ ครูไม่ได้ยื่นมายากล
ค่ะ
นะคะนี่เรานี่ใส่เข้าไป
ใส่
อ่า เราใส
ขั้นแรก่นะคะใส่
หัวเชื้อ
ใส่หัวเชื้อลงไปนะคะ
อ่าใส่หัวเชื้อลงไปนะคะ
โรยลงไป
โรยลงไป
เดี๋ยวครูสาธิตก่อนนะ อ่าโรยลงไปเลยค่ะแล้วก็
สาธิตนะคะเห็นนิดนึง
อ่า
ทีนี้
อ่าเศษอาหาร
พอใส่หัวเชื้อหัวเชื้อเสร็จแล้วก็ใส่
อ่า
เศษอาห
เศษอาหาร
เศษอาหารเข้าไป
าร
อ่า นะคะ กลบกลบกลบ
จบลง
อ่า นี่
แล้วก็
ค่ะ
ใส่ อันนี้อีก
หัวเชื้อ
หัวเชื้อ
ใส่เชื้อเพื่อกลบมันใช่ไหมคะอ่ากลบมัน
ใส่เชื้อเข้าไป กลบเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า กลบเป็นชั้นๆนะคะจากนั้นเราทำไงลูก
ก็ใส่นี่อีก
ใส่หัวเชื้อ
เจ็ด
อาหาร
เป็นอาหาร สักสองชั้นพอ
ค่ะสองชั้นพอนะคะครู
อ่า
สาธิตให้เกณฑ์ทำแบบสองชั้นนะคะแล้วก็ใช้ ฝา
ปี
ปิดแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณสอง
อ่า
สองเดือน
เดือนค่ะสองเดือนแล้วก็เราก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ก็สองเดือนแล้ว
ได้ ดู
ถ้าเกณฑ์
นะคะ นะคะนี่คือปุ๋ย
ถ้าเกณฑ์ดูได้นะคะลุกขึ้นมาดูได้นะคะ
อ่าลูกน้องมาดูมาดูมาดูปุ๋ยนี่เลยนะคะการหมักมาแล้ว
อันนี้ก็คือหมัก ใช่
กี่เดือนสอง
สอง
สอง
เดือน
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 อ่าปุ๋ยที่
ปุ๋ยตรงนี้ก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ได้มาจากอาหารกลางวันที่เราได้รับประทานอาหารเที่ยงที่เหลือๆใช่ไหมที่ลูกมีปัญหาลูกมาถามนี่เราก็เอามาทำมาทำมาทำนะคะได้ปุ๋ย
ค่ะ อื ม
ขอบคุณสำหรับความรู้นี้มากเลยค่ะ หนูจะนำไปบอกพ่อแม่น้องๆ และเพื่อนๆของหนูอีกค่ะ
ค่ะเก่งมากค่ะ
ค่ะ
ดินสำหรับปลูกพืชแล้ว ต่อไปก็ไม่ต้องซื้อดินแล้ว เรานำเศษอาหารมาทำเป็นดินง่ายนิดเดียว เราทำเองก็ได้จากวัสดุอินทรีย์ปลอดสารพิษปลอดภัยต่อร่างกาย
ต่อไปเราจะไม่นำเศษอาหารมาทิ้งที่สาธารณะ ใช่ เรานำเศษอาหารมาทำปุ๋ยอินทรีย์กันดีกว่า
เศษอาหารมีประโยชน์ เราไปบอกเพื่อนๆในโรงเรียนให้เก็บเศษอาหารมาทำปุ๋ยกันเถอะ
โรงเรียนของเราจะได้มีปุ๋ยเยอะๆ
ปุ๋ยอินทรีย์จากเศษอาหารครัวเรือนรักโลก เย้